ขอถวายความเคารพพระอาจารย์ประพันธ์ฐานะจิตโต รักษาการเจ้าวาดวัดมงคลโกวิทาราม ขอโอกาสคณะสงฆ์วัดมงคลโกวิทาราม ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำวัดในวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุทังปาทะกลาติ อาทิกา อภย มาตาเถริยาคถา อายังปิ ปุริมะพุทเทสุ กตาธิ การาตัถะตัถะปุญญานิอุป จินนะทีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์เถรีกถากัณฑ์ที่5ว่าด้วยเรื่องอภัยมาตาเถรี เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาว่าคาถาที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้เป็นคาถาของนางอภัยมาตาเถรี ซึ่งมีเรื่องมาว่าพระเถรีองค์นี้ ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศลอยู่ในภพนั้นๆ ได้เกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง ในครั้นพระติสสะพุทธเจ้า อยู่มาวันหนึ่งได้เห็นองค์พระติสสะพุทธเจ้า เสด็จไปเที่ยวบิณฑบาตก็เกิดความเลื่อมใส ได้นำข้าวทัพพีหนึ่ง ใส่ไปในบาตร แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน เทพยดามนุษย์ด้วยบุญกุศลนั้นตลอดกาลนาน มาถึงครั้นพุทธกาลนี้ก็ได้เป็น หญิงนครโสเภณี มีชื่อว่าปทุมวดีในเมืองอุเชนี ด้วยบาปกรรมที่ได้ด่าหญิงอื่นไว้ด้วยคำว่าผู้หญิงนครโสเภณีในชาติปางหลัง ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ทรงสดับรูปสมบัติของนางปทุมวดีนั้น ก็ตรัสบอกปุโรหิตว่า ที่เมืองอุเชนีมีหญิงเจ้าหมู่เจ้าคณะอยู่คนหนึ่งชื่อว่าปทุมวดีเราอยากจะเห็น ปุโรหิตทูลรับว่าได้พระเจ้าค่ะ จึงเรียกกุมพียักษ์มาด้วยกำลังมนต์แล้วนำพระราชาไปที่เมืองอุเชนี ด้วยอานุภาพยักษ์ พระราชาได้ไปอยู่ร่วมกับนางปทุมวดีคืนหนึ่ง นางปทุมวดีก็ตั้งครรภ์ขึ้นในคืนนั้น แล้วกราบทูลพระราชาว่า ข้าพเจ้าตั้งครรภ์แล้ว พระราชาได้สดับแล้วจึงตรัสว่า ถ้าเป็นลูกชาย จงเลี้ยงไว้ให้โตแล้วพาไปหาเรา ตรัสดังนี้แล้วก็พระราชทานพระธรรมรงค์ไว้วงหนึ่ง พอล่วงไปได้10 เดือน นางปทุมวดีก็ได้คลอดลูกเป็นผู้ชาย ให้ชื่อว่าอภัยกุมาร พอลูกชายอายุได้7 ขวบ ก็บอกว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นบิดาของเจ้า แล้วก็ส่งไปเฝ้าพระราชา พระราชาทอดพระเนตรเห็นก็รักใคร่ในฐานะเป็นโอรสของพระองค์ ทรงเลี้ยงดูให้เจริญยิ่งขึ้น อย่างพระราชกุมารทั้งหลาย การที่พระอภัยกุมารนั้นได้ความเลื่อมใสศรัทธา และการบรรพชาการได้คุณวิเศษ ได้มีมาแล้วในหนหลัง ต่อมาภายหลังนางปทุมวดีผู้เป็นมารดาของพระอภัยเถระเจ้านั้น ได้ฟังธรรมในสำนักของพระอภัยเถระเจ้า ผู้เป็นบุตรของตนก็มีความเลื่อมใสศรัทธา จึงออกบวชบรรพชาเจริญภาวนา ไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ชั้นปฏิสัมภิทาญาณ ในเรื่องพระเถรีองค์นี้เป็นเรื่องชี้ให้เห็นอานิสงส์แห่งการใส่บาตรไว้ชัดเจน เพราะพระเถรีองค์นี้ได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้าด้วยข้าวเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น ก็ยังได้เป็นเทพยดามนุษย์อยู่ตลอดกาลนาน ไม่ได้ไปเกิดในทุกขติอยู่ตลอด 92 กัป มาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ก็ได้สำเร็จนิพพาน เพราะฉะนั้นจึงควรที่ท่านทั้งหลาย จะขวนขวายใส่บาตรตามกำลังของตน ทุกคนทุกท่านไป ต่อไปนี้เป็นเรื่องของนางอภัยเถรีซึ่งเป็น พระเถรีองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าวรุณอยู่ที่เมืองว รุณวดี เราได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าวรุณนั้น พระเจ้าวรุณได้ทรงรักดอกบัว7 ดอก แล้วพระราชทานให้แก่เรา เราก็คิดว่าต้องการอะไรที่จะยกดอกไม้เหล่านี้ขึ้นไว้บนศีรษะของเรา เราจะยกพระปรีชาญาณของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ขึ้นไว้บนศีรษะของเราดีกว่า เวลานั้นคนทั้งหลายกำลังนอบน้อมพระพุทธเจ้าอยู่ ส่วนเรา นั่งอยู่ในที่ใกล้ประตูคิดอยู่ว่าจะบูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จ มาตามถนนหลวง เราได้เห็นพระรัศมีของพระพุทธเจ้าก็ ร่าเริงดีใจได้บูชาพระพุทธเจ้า ผู้ยังไม่เสด็จมาถึงประตูด้วยดอกบัวเจ็ดดอกนั้น ดอกบัวเจ็ดดอกนั้นได้ลอยขึ้นไปบนอากาศ ไปเป็นเพดานกั้นอยู่ในเบื้องบนพระพุทธเจ้า เราได้เห็นแล้วก็มีใจฟูขึ้น มีความร่าเริงยินดียืนประนมมือไหว้ เวลาเราตายจากชาติแล้ว ก็ได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ มีดอกบัวทิพย์เป็นเพดาน กั้นอยู่เบื้องบนของเราเสมอ เวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีดอกบัวกั้นเป็นเพดาน อยู่เบื้องบนเราทุกคราว ที่เราอยู่ท่ามกลางญาติ และท่ามกลางประชุมชน คนทั้งปวงคอยตามใจเราเสมอ เราเป็นผู้ถือถ้อยคำ ที่คนทั้งหลายเชื่อถือเสมอ ผิวพรรณและกลิ่นตัวของเราเหมือนกับดอกอุบลตลอดมา เราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย เราเป็นผู้ฉลาดในอิทธิบาท เป็นผู้ยินดีในการอบรมโพชฌงค์เป็นผู้สำเร็จอภิญญา เป็นผู้ ฉลาดในสติปัฏฐาน มีสมาธิญาณเป็นอารมณ์ ประกอบความเพียรชอบเนืองๆ มีความเพียรเป็นเหมือนกับแอก มีความเพียรเป็นเครื่องนำมาซึ่งความปลอดโปร่งจากเครื่องเกี่ยวข้อง มีอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้วบัดนี้ นับแต่เราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกบัวเจ็ดดอก นั้น มาตลอด31กัปเราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย มาบัดนี้เราได้เผากิเลสให้สิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว ได้ทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปเหมือนกับนางช้างทำลายเครื่องผูกให้ขาดไปแล้วฉะนั้น การที่เรามาในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นี้เป็นการดีแล้วเราได้สำเร็จวิชา3ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8อภิญญา6แล้ว ได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องของนางสามาเถรีว่า พระเถรีองค์นี้ก็ได้ ทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆก็ได้เกิดอยู่แต่ในสุคติเท่านั้นครั้นมาถึงครั้งพุทธกาลนี้ได้มาเกิดในตระกูลคหบดีมหาศาลที่กรุงโกสัมพี มีนามว่าสามา เวลานางสามาเติบโตแล้ว ได้เป็นสหายที่รักใคร่ แห่งหนึ่ง แห่งนางสามาวดีอุบาสิกา เมื่อนางสามาวดีตายแล้วก็เกิดความสลดใจได้ออกบรรพชา เวลาบรรพชาแล้วก็ไม่อาจ กำจัดความเสียใจที่เกิดขึ้นได้ เพราะนึกถึงแต่นางสามาวดี จึงไม่อาจสำเร็จอริยมรรคได้ ต่อมาภายหลังได้ฟังโอวาทของพระอานนทเถระเจ้าที่หอฉัน ก็ได้ตั้งใจเจริญวิปัสสนา แล้วได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ในวันที่7จากวันนั้นครั้นได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว พิจารณาถึงการปฏิบัติของตนแล้ว เมื่อจะประกาศการปฏิบัติของตนจึงได้กล่าวว่า เราได้ออกจากที่อยู่ถึง4 ครั้ง 5 ครั้ง เราก็ไม่ได้ความสงบใจ ไม่มีอำนาจในจิต พอถึงคืนที่8เราก็ได้ถอนตัณหาเสียแล้ว ได้ถึงความสิ้นตัณหาด้วยความไม่ประมาท เราได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ในถ้อยคำเหล่านี้ มีคำอธิบายว่า พระเถรีองค์นี้นั่งเจริญวิปัสสนาอยู่ในที่ของตน เมื่อไม่อาจทำให้ สมณกิจถึงที่สุดได้ ก็คิดว่า วิปัสสนาของเราไม่อาจทำให้เกิดอริยมรรคได้ ด้วยไม่ได้อาการสบายหรืออย่างไร จึงได้ออกจากที่อยู่ถึง 4-5 ครั้ง เป็นอย่างนั้นอยู่ถึง7 วัน นับจากวันที่ได้โอวาทของพระอานนทเถระเจ้าแล้ว พอถึงวันที่8จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังนี้ สิ้นเรื่องพระเถรีองค์นี้ และจบทุกกนิบาตทั้งเนื้อความแห่งเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เดี๋ยวรับพร สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสัตตาปวัจจิโตสัพพ ละมติกันโตนิพุโตจตุภวสาภิติโยวิวัญจันตุสัพพโรโควินาศตุ เตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขอ หันทธานิ มะยัง ภันเต อาปุจฉามะ พหุกิจจามะยัง พหุกิจจากา
ยัสสะทานิตุมเหกลังมัญญถา
สาธุ ภันเต
เจริญพร ท่านอาจารย์ กลับโดยสวัสดิภาพ